สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ จะมาแกงหน่อยักษ์นะครับพอดี ลูกพี่ชัยกับลูกพี่ตู้มาฝากครับ เดี๋ยวจะมาแกงแบบอีสานครับเป็นหน่อเนื้อนะครับ ไปกันเลยครับ ต่อเลย
อ่ะเชฟบอลทำอะไรครับเนี่ยเชฟบอล
ปอกหน่อครับปอกหน่อ หน่อเหนือหน่อเหนือ
โอ้
เดี๋ยวจะปอกแบบเหนือเหนือนะครับ
มันเริ่ม
อย่างใหญ่อะ
ทำไมมันใหญ่อย่างฮะ
ใช่
นี่เขาบอกเล็กแล้วนะที่เขามาฝาก
คันนะบอลเพราะว่ามันคันอยู่นะ
เพราะว่าได้อยู่ในสวนน่าจะคันอย่างนี้ไม่ค่อยคัน ดังฟังชัด เนี่ย
จุ๊บเอ้ยเรียบร้อย
ร้อยให้มันออกม่วงๆ
เอาเลื่อยไหม เลื่อยมาเลื่อยออกไหมเนี่ย
ไหน เอาที่
เป็นหน่อม่วง
เมื่อกี้มันไม่มอง
อันนี้กินได้ไหมเนี่ยบอล ได้ไหมเนี่ยคิดว่ากินได้ไหม
อันนี้กินไม่ได้อันนี้ปลูกต่อ
กินได้
ครับต้นใหญ่ๆนะครับเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เคยกินแค่นี้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำต่อไปนะครับ มา
นี่เราจะคั้นใบยะนาง
เชฟบอลจะคั่นใบย่านางใช่ไหม
แล้วหน่อเมื่อกี้หน่อมันเริ่มเทิมมันเหลือนิดเดียว
เหลือแค่นี้ฮะหน่อ
ปาดทิ้งเปล่าเนี่ย
นี่ขยี้ขยี้เลยไงพี่
ใช่ใช่ขยับเลย นี่จริงๆตรงนี้ นี่มันจะแข็งนี่มันจะอ่อน
เหมือนซักผ้านี่นะ
ใช่ใช่ ไป ซักผ้าบ่อยไงซักให้เมียบ่อยใช่ป่ะ
ไม่ใช่พี่
ใช้เครื่องซัก
ใช้เครื่องซัก
แยก
ให้มันเหี่ยว
มีใบมะม่วงส่วนมาเหมือนกัน
เปรี้ยวเลย เดี๋ยวย้ำไปย้ำไปเรื่อยๆมันก็เสีย
น้ำเยอะไปไหม
น้ำจะน้อยไปทำไม คัดไปเลย
อ๋อ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
นี่จะ เขาเรียกฝานครับบ้านผมเรียกฝาน เพื่อจะให้ชิ้นมันพอดีคำพอดีคำนะครับ กินแซ่บๆ แกงถึงจะอร่อยมันจะอ่อน แล้วมันจะสุกง่ายด้วย
นะครับน้ำเริ่มเขียวแล้วนะครับ
เริ่มเขียวครับหน้าคนเริ่มซีดแล้วครับ
เริ่มเขียวแล้วทำมือให้หน่อย
นี่เลย
อันนี้มันจะต่างกับใบหมาน้อยนะครับใบหมาน้อยมันจะเป็นวุ้น
มันเป็นยังไงวะใบมันน้อยพี่มันเคยกิน
ที่เขามาใส่ป่นเลย เวลาคั้นเหมือนใบยะนาง
ไอ้ที่ไอ้เส้นหลังมันทำของหวาน
ใช่ใช่
มันเป็นวุ้นอัตโนมัติเลยเหรอ
ใช่ใช่ถ้าคั้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวุ้นเลยพอพักไปสักปุ๊บไปแช่ในตู้เย็นมันก็เซ็ตเป็นวุ้นละ ใบหมาน้อย
เจ๋งนะ
มันเหม็นไหม
มันก็กินแบบนี้แหละกินเหม็น
มันใช่ไอ้เครือต้นไม้ไหมเดียวกันไหม
ใช่อันเดียวกันแหละ
เหรอ
แค่ต้นไม้แค่หมาน้อย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
มั่วตลอด
ต้นหมาใบต้นหมามันเหม็นนะใบยะน้อยนี่มันไม่เหม็น
ใช่ มันมีที่ไหน
มีแถวภาคอีสาน
เหรอ
เอาแล้วบอลไปเคยกินได้ไง
พี่เข้าใจตลอด
ผมไปดูในช่องหนึ่ง นี่
เล็บเขียวนะ
ไปทำเป็นชาเขียวนะ
ชอบชาเขียว เหม็นเขียว ตอนแรกผมนึกว่าเขามาใส่เป็นใบ ใส่ทั้งใบเลย
ใส่ทั้งใบมันไม่นี่ เป็นใบแห้ง
ก็เมื่อกี้น้ำใสมากข้างหน้ามันเขียว เขียวเข้มเลย
นี่นะครับน้ำย่านาง คั้นสดสด โอ้โหเข้มข้นมาก นี่หน่อไม้หน่อมาเริ่มเทิม ได้แค่นี้นะครับ
ใช่ใช่ของขยะก็มาขายได้
เดี๋ยว เราจะใส่เกลือนะครับ ต้มให้หน่อไม้จืดก่อน นิดหน่อยครับ ชึบ นี่เป็นเชฟกระทะไฟฟ้า ฝนตกถ่านเปียกครับไปก่อไฟไม่ได้
แต่ถ้ามีถ้าใครอยากได้แถว
ต้มทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือดครับใส่หน่อไม้ได้เลย ชึบชึบ
ต้มกี่นาทีเนี่ยพี่
เนาะ สักประมาณ1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงแล้วกลับมาดูกันอีก
โอเคครับ
กลับมาชิมดูนะครับว่ารสชาติที่ขมๆมันหายไปหรือยังนะครับ โอเคครับ หน่อไม้ต้มสุก แล้วก็จืดแล้วนะครับ เตรียมเครื่องเลย มีตะไคร้มีหอมแดงมีพริกแห้ง มี นี่ปลาร้าขาดไม่ได้ ใส่หลายเสียบหลาย เดี๋ยวบอลเอา นี่มีชะอมกับเห็ดด้วยตัวนี้ตัวอร่อย บอลเอากองอันนี้ใส่เลย
โอ้
โอ้
คนมาก
คนๆเลยนะ เพราะกองใส่เสร็จแล้วน้ำเปล่าใส่ด้วยนะเอาน้ำไม่เยอะ ตอนนี้ก็จะตำเครื่องนะครับตอนนี้ ทำทีอย่างนะ เขียวนะมันชาเขียวนะ
ใช่
ไอ้นมอะไรด้วยอร่อย
โอ้ เท โอ้ย
จริงๆถ้าไม่กรองได้ไหมได้
กรองไม่ได้พี่
ไม่ได้ใบมันจะติดคอ
ใช่ ใบไม่น่าอร่อย
คนมาเอาน้ำที่ใส่นี่น้ำเปล่าเอาพี่ถือให้ ตัวที่เลี่ยงคั้นยาก เป็นน้ำกระท่อมเนาะ ไม่มีกระท่อมสีน้ำตาล
ข้นมากเลย
บอล เปิดทีน้ำมันนั่น
อ๋อไอ้ตั้งน้ำให้เดือด
อ๋อกดสวิตช์
มาเรามาดูทางนี้กัน
เช็ด
เตรียมเครื่อง
อันนี้เต็มเครื่องไอ้ตะไคร้ ใส่ตะไคร้แล้วก็ พริกแห้งตำหอมแดงตำ สูตรนี้จะไม่ใช้เขียงนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาเขียงออกมา จะไม่ใส่หัวขานะ เพราะมัน จะผิดสูตรเราทิ้ง พริกแห้งก่อน พริกแห้งใส่ไปนิดหน่อยมา เชฟท็อปจะเผ็ด ตำ ตำแค่พอบุบๆนะครับไม่ต้องให้ละเอียดนะครับ บุบๆพอน้ำมันหอมระเหยของ ตะไคร้แล้วก็พริกออกมาครับต่อไปหอมแดง ไฟสักหน่อย
อืม เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้วครับ
คนลึกกระทะ
กระทะ
แช่ เดี๋ยวมาตามไม่นี่ ที่บ้านเรียกอะไรนะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเหนียวแช่แต่มันแช่แล้วกลายเป็นข้าวเบื่อ
ใช่
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ไอ้ใส่ทั้งน้ำเลยแล้วเอาน้ำออก
ที่เหนือเขาเรียกอะไรบ้าง
ไม่ครับ
ข้าวแช่น้ำ
ข้าวแช่น้ำ
ใช่
ที่ไหนเขาก็เรียกอย่างนี้แหละ
เหนือกับกรุงเทพอันเดียวกันนะเอา ใส่ตักใส่
ใส่ทั้งครกเลย
เฮ้ยอย่านะ
บกลงทั้งครกเลย
ไม่ได้กินนะเนี่ย
อืม ดูน้ำครับน้ำข้นมาก
ถ้าอีกสูตรหนึ่ง น้ำใบเตยก็ได้นะครับเอาใบเตยมาคั้นนะครับ
ใช่เหรอ
อันนั้นทำวุ้นนะ
มั่วตลอด
ทำวุ้นครับโอ้นี่เขียวมากเขียวปีเลย
ใช่ อืม
นี่แหละนี่
ดีท็อกเลยนะเนี่ย
ดีครับใช่
ต่อไปมาตำ ข้าวเหนียวแช่
อันนี้ถ้าต้มแบบใส่น้ำเปล่านะไม่ใส่น้ำแบบ ใบยะนางเงี้ยได้ไหมเดี๋ยวมันไม่ใช่สูตร
มันไม่นัวมันไม่เข้มข้น มันเป็นสูตรของ โบราณโบราณ ตั้งแต่ สมัยพระเจ้าสามหำ อันนี้ข้าวเหนียวก็ล้างแล้วนะครับแต่ว่ามือยังไม่ล้างครับ ตำครับอย่างนี้ มันจะเป็นตัวแทนของเหมือนแป้งมันอะไรพวกนี้ มันจะทำให้น้ำของแกงหน่อไม้เนี่ยมันเหนียวเหนียวข้นๆแล้วแบบ มันเป็นแป้งจากข้าว
แต่ถ้าใส่แป้งมันอะไรก็ได้ใช่ไหม
ส่วนมากที่แกงตลาดเขาก็ใส่แป้งมันแป้งข้าวเจ้านี่มา เพราะว่าจะมาตำนี้ก็ไม่ไหวจะทำหม้อใหญ่
โจ๊กข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
บอลเอาตอนจังหวะนี้เอาหน่อไม้ใส่ไปได้เลยนะบอลเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องให้น้ำเดือด
ใช่นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ครับ
เรามาใส่ หน่อไม้สด นะครับ
ต้นหน่อไม้ เมื่อกี้เราต้มครับอันนี้เราแกงนะครับ
ใช่ อันนี้ของพลาสติก แต่ข้าวเหนียวนี่จะใส่สุดท้ายก่อน มันจะเหนียวเกิน
อืม
เอาไปวางนี่มากระมังไหมพี่แกะ เราจะไม่ใส่เกลือนะเพราะว่าเราใส่เกลือตอนต้มไปนิดนึงแล้ว
ต้ม เขียวรอบ
ดูดิครับเขียวมาก
เขียวปีเลย
ลองปรุงรสเพื่อปรุงใส่ปลาร้า
นี่ทำอะไรครับ
ไอ้ ผักชะอม ของคู่กันกับแกงหน่อไม้ขาดไม่ได้ครับ
มันมีเรื่องเล่านะผักชะอม
ใช่มันมีเรื่องเล่าครับ เดี๋ยวค่อยเล่าวันหลังครับ
เล่า เล่าให้ฟังหน่อย ที่คนอีสานมาอยู่กรุงเทพอ่ะ
คนอีสานไม่อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ไปหาซื้อผักนะ
ทำไม เออเล่าเองดีกว่า
เนี่ยพี่เล่าอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เคยฟัง
ไปซื้อผักเน่าไง
เหรอ
ไปถามแม่ค้ามีผักเน่าไหม
เขาเรียกผักเน่าเหรอ
ใช่ อีสานเขาเรียกผักเน่า
ผักขา
ผักเน่า
อันเนี้ยเหรอ
อืม ถามแม่ค้ามีผักเน่าไหมแม่ค้าไม่มีมีแต่ผักสดๆ
มันจะผักเน่าไปทำอะไรเนี่ยไม่ค้างง ถามไม่ให้เกียรติร้านกูเลยเนี่ยผักเน่า
ผมพี่ไม่เคยฟังนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยฟัง บ้านไม่ได้เรียกผักเน่าหรอก เออเรียก คนลาวเรียกผักขา คนไทยเรียก ผักชะอม โอ้ผักชะอม นี่ต้องขอบคุณอภินันทนาการจากลูกพี่ชัยครับกับจานตู้ครับ เอาหน่อไม้กับ ชะอมมาให้ครับ เฮ้ยบอลเดี๋ยวบอลต้องให้กล้องไปถ่ายเก็บใบแมงลักมาให้พี่สัก10 ยอด
ใบแมงลัก
เนี่ยใบแมงลักสวนเราเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปเก็บผัก แมงลักจากสวน
ไปครับ ตามดู นี่เงี้ยสวนของเชฟตำนาน
ใบแมงลัก
ไม่ใช่บอล
อะไร
อันนี้มันโหระพานี่
เป็นมุกเป็นมุก
แมงลัก
<laughs> ใบเหมือนกันไง
แต่เอาดอกมันด้วยดิ
ใบด้วยดอกด้วยแล้วหอม
ใส่หลายเสร็จหลายนะครับ
นั่นแหละตัดอย่างนั้นแหละ จับแล้วก็ตัดเลยเออนั่นแหละ
นะ
เอาแค่กำมือน้อยๆพอต้องใส่เยอะมันจะ ผิวไหลไป
แค่นี้ครับผัก
ผักจากสวนออร์แกนิก
นี้ใบสาบเสือนะครับ
ไม่ใช่
หอยักษ์
ไปยี่หร่า
โอ้ชะอมงามมาก
เอาไปปลูกได้ไหม
เพราะว่าเสียบก็ขึ้น
ปักมันก็ขึ้นเลย
จะต้องเป็นกิ่งแก่เลย
โอ้
วันนั้นที่พี่ให้ผมไปผมใส่หมดเลยโคตรขิว <laughs> ผมเนี่ยมาใส่หมดเลย
เขียวเกิน
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ใบ
ทีนี้ก็พอ เขียวเกินมันจะบะแซ่บ
นี่ต้องซ้อนฟองครับ
ช้อนออกด้วยครับ
ได้
สมุนไพรเราเยอะมาก
ใช่ ส่วนมากก็ พวกผักพืชผักสมุนไพรไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ ขอ ไปใส่
อู้น้ำเดือดแล้วนะเนี่ย
ชะอมครับ
ใส่ผักเหรอพี่
ใช่ครับใส่ผักชะอมไปก่อนใส่ผักชะอมเสร็จก่อน กดก็ ผักก็เยอะ ผักสีเขียวนั่นเลยนะ น่ากินมาก ผักขวดให้จมน้ำ เป็นหมดแล้วรส จังหวะนี้จะเริ่มปรุงรสแล้วนะครับ ใส่เกลือ
อืมหอมมาก
ใส่หอมนิดเดียว
โอ้ นี่ชิมเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว ไปถึงทีเด็ด
อืม แกหมดขวดเลยเหรอ
ไม่ใช่กาแฟแน่นอนครับ ใส่บนขวดที่ไม่ได้ เรากาไว้สัก หนึ่งทัพพีก่อน เดี๋ยวเค็มจะยาก หอมมาก ใส่หลายเสียบหลาย ไม่กะให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะตกใจ
เคล็ดลับความอร่อย
ใช่ คนโอ้ยบอล ต้องตักกลับบ้านไปถุงแล้ว
ใส่น้อยก็อร่อยน้อยใส่มากก็อร่อยมากยิ่งใส่มากก็อร่อยเท่าเดิม
ใครบอก
ลิ้นมันชาแล้ว
หิวน้ำเยอะหน่อยนะ โอ้คนนัวมากน่ากินมาก
ใส่ข้าวยัง
ยัง ใส่ข้าวแล้วน้ำจะเหนียวนิดหนึ่ง ต้องชิมรสก่อนค่อยใส่ข้าว ใช่ อร่อยแล้วเนี่ย เหมือนแกงหน่อไม้เลยอ่ะ
<laughs>
ครับชิมก่อนดิ ชิมเลยชิม ถ่ายกล้องดึงกล้องมาด้วย โอเคจาง
อืม พอดีละ พอดี
พอดีนะ พอดีจะใส่ข้าวเบื่อนะ
เข้มข้นละ
มา
นัวมาก
ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
ใส่พริกไทยหลายอุ้ยตุย
อืมปกติเขาจะเป็นข้าวเหนียวนะ
นี่ข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวเรามีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
นี่ซื้อมาผสมข้าวเลย
อืม
ข้าว ไม่เคยทาน
แล้วงั้นพี่ข้าวแข็งพี่เอาข้าวเหนียวมาหุง
โอ้โหข้าวเหนียวให้ไปไหม
ข้าวเหนียวมาหุงสุกแล้ว เอาละ อันนี้ จะเริ่มมีมิติของ ข้าวเบื่อเลย มีไอไหม
เข้มข้นมาก
โอ้โหตรงนี้ดีมาก ขอชิมรสอีกสักรอบหนึ่ง ได้เรื่องแล้วครับ ได้ละ ใส่ ใบแมงลักลงไปนะครับ โอ้ เป็นอัน
ปิดไหมพี่
เสร็จพิธีครับ
ปิดเลยไหม
ปิดไฟได้เลยครับ โอ้
กลิ่นนี่ยังหอมเลย
หอมใบแมงลักเลยนะ
อืม
โอเค มีกับเมนูกับข้าว เรียบร้อยแล้วครับแกงหน่อไม้ แกงแบบอีสานนะครับแต่ใช้หน่อไม้จากภาคเหนือนะครับ ก็เป็นเมนูของคลิปกับข้าวนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เห็นไหม